เดี๋ยวปิดท้ายกันที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะ โดยชาวยะลานะคะก็ได้ร่วมใจกันสวมเสื้อเหลือง เดินวิ่งปั่นเสริมสร้างสุขภาพป้องกันโรคอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติแสดงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จังหวัดยะลาค่ะก็ได้มีการจัดงานเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศค่ะ โดยมีนายอัมพลพงษ์สุวรรณนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนชาวไทยและทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย ให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศได้ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง รณรงค์เชิญชวนประชาชนทุกเพศทุกวัยและทุกหมู่เหล่าค่ะ ได้ออกกำลังกาย อาทิการเดิน วิ่งหรือปั่นจักรยาน เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัย และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษา ตลอดจนลดภาวะของปัญหาโรคเรื้อรังได้
โอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ร่วมกันปล่อยตัวขบวนเดินวิ่งซึ่งมีประชาชนชาวจังหวัดยะลาทั้งส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาต่างให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดพันแปดร้อยสามสิบสาม คนค่ะออกจากสนามโรงพิธีช้างเผือกไปยังสวนขวัญเมืองและกลับมายังสนามโรงพิธีช้างเผือกรวมระยะทาง ห้า กิโลเมตรด้วยกันนะคะโดยตลอดการจัดงานก็มีทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจอสคอยดูแลความปลอดภัยและเส้นทางการเดินวิ่งค่ะก็เป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนผู้เข้าร่วมในกิจกรรมค่ะ
ค่ะ